โอ้โหสีเหลืองเลี้ยงส่งโอ้ยคุณผู้ชมแล้วนะสีเขียวส่งครับสีเขียวสีเขียวครับโอ้ยลูกออกอีกแล้วครับโอ้ย ทำไปเกือบครูพี่จอมเข้าโรงพยาบาลนะครับ เลี้ยงดีๆนะครับ
หมอไม่รับหมอไม่รับ
ภาษาใต้บอกว่าแยกที่นั่งเมื่อกี้นะคะ
ตอนนี้สีชมพูส่งลูกนะครับโอ้ยสีฟ้าคือพี่สาวสกัดนะครับโอ้กำลังยิงนะครับ โอ้โหคือพี่หนาลบบอลนะครับโอ้สีเหลืองสีเหลืองคุณเทียมยิงนะครับสีฟ้ายิงสีชมพูสกัดได้ครับสีเขียวสีเขียวครับจะทำยังไงจะทำยังไงตัวพี่สุดเท่ออกครับโอ้ย
ครูพี่สาวเตะลูกบอลนะเตะลูกบอลอย่าเตะลม
โอ้ยตอนนี้ส่งแล้วนะครับสีเขียวสีเขียวกำลังอยู่ที่สีเขียวสีเขียวส่งไปนะครับโอ้ตกที่ครูพี่หนาครูพี่หนาจะทำยังไงครูพี่หนาเตะครับครูพี่โบ ครูพี่โบเซฟไม่ได้นะครับนายประตู
ประตูโดนเตะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นไปเลยเตะไปเลย
นายประตูโดนเตะนะคะ
แขนส่วนตัวก็เตะไปเลยตอนนี้
ตอนนี้สีชมพูส่งลูกนะครับโอ้โหครูพี่หนาไม่ถูกลูกบอลนะครับ สีเหลืองนะครับเย่งโอ้สีเหลืองเย่งนะครับครูพี่หนากำลังเย่งเลี้ยงเลี้ยงเตะไม่ผ่านนะครูพี่โอมเข้าไปเซงเข้าไปเซงออกอีกแล้วนะครับ
เตะบอลนะคะอย่าเตะลมเตะบอลเตะบอล
เตะให้ดีนะครับอายุสี่สิบขึ้นทั้งนั้นนะครับ โอ้โหตอนนี้ครูลูกอยู่ที่ครูพี่ พี่จอมครูพี่จอมเลี้ยงนะครับครูพี่จอมเลี้ยงส่งส่งไปยังครูพี่เฟิร์นครูพี่เฟิร์นรับไม่ได้โง่ไปเจี๊ยบหยุดไปเจี๊ยบสกัดสกัดครูพี่เทียนครูพี่เทียนเลี้ยงครูพี่เทียนเลี้ยงครูพี่อมทิ้งครูพี่อมออกนะครับโอ้โห
ฟังทางกรรมการก่อนคุณวิทยาให้กรรมการก่อนนะคะ
ใครจะไปลงยาดมยาหม่องได้
ตอนนี้นะครับ นักกีฬาขอยาดมเข้าเวทีได้เลยนะครับ ตอนนี้สีเหลืองส่งอ่าโอ้ครูพี่ฟูนะครับครูพี่สาวเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงโอ้โหครูพี่แอมนะครับจะทำยังไงครูพี่แอมส่งส่งแม่ครูบูครูพี่โอเตะเตะครูพี่จอมสกัดโอ้ตอนนี้ครูพี่ออมเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงจะทำยังไงเลี้ยงส่งไปโอ้ย พลาดอีกแล้วครับ
เฉียดไปนิดเดียว
จอมจอมประตูอยู่นู้น
เฉียดไปนิดเดียวนะคะเฉียดไปนิดเดียว
จอม ประตูอยู่ทางนู้น
นายประตูบอกว่าพอแล้วนะครับขนาดอยู่นิ่งๆนะครับ
ได้ใครยิงก่อนนะ
ตอนนี้ นะครับครูพี่สาวรับบอลนะครับกำลังเลี้ยงโอ้เลี้ยงเลี้ยงส่งไปให้ครูพี่
กติกามีอยู่ว่านะคะ ลูกเดียวเกมค่ะลูกเดียวเกม
ออกอีกแล้วนะครับ ตอนนี้คุณพี่คุณพี่นายยิงคุณพี่นายยิงโอ้ยคุณพี่นายยิงได้คุณพี่โอ้ยจับยิงยิงโอ้ยคุณพี่ นายประตูเซฟไม่ทันนะครับโอ้โห นายประตู ดีนะที่เป็นนายประตูนะครับ ตอนนี้คุณพี่เทียนนะครับคุณพี่เทียนน้อยคุณพี่ยาคุณพี่ยาโอ้คุณคุณพี่ใจนะครับคุณพี่ยา โอ้ตอนนี้คุณพี่ยาเชงนะครับเตะไปคุณพี่จุ้ยคุณพี่แขโอ้แต่ละมันยิงโอ้ย พลาดอีกแล้วนะครับ ไม่ดูลูกเลยครับ ประตูนายประตูนะครับมั่วทั้งหมดนะครับตอนนี้ครูพี่ใจส่งลูกไปนะครับอ่าครูพี่ยามงครูพี่โอ้ ตอนนี้ครูพี่จอมสกัดอีกแล้วนะครับโอ้ครูพี่หนานะครับครูพี่หนานะครับโอ้โหโอ้โหใช้ลีลาอย่างดีเลยนะครับ ลีลาเด็ดเลยนะครับสีเขียวครูพี่หนานะครับ
ครูพี่ใจก็มาเตะกันเบอร์
สีฟ้านะครับได้สีฟ้า สีเหลืองนะครับเป็นผู้ส่งลูกนะครับก็กำลังเถียงกันอยู่นะครับว่าสีอะไรนะครับ
ไม่มีเวลานอกค่ะไม่มีการขอเวลานอก เล่นรวดเดียวเลยค่ะ
ตอนนี้ครูพี่จู้จะส่งลูกไปให้ใครนะครับส่งไปให้พี่จอมพี่จอมเตะเตะครูพี่จู้เตะออกอีกแล้วนะครับ คู่นี้จะหมดเวลาก็อ่าสองทุ่มนะครับคืนนี้นะครับตัดสิน ให้แข่งไปนะครับฝ่ายไหนเป็นลมก่อนก็ปรับแพ้เลยครับ ตอนนี้นะครับฝ่ายสีเหลืองคุณพิเทียนนะครับกำลังจะส่งลูกนะครับ
รับมาดีนะคะ
ส่งลูกครูพี่เทียนส่งลูกไปให้ครูพี่หนาครูพี่หนาครูพี่เอ็มเลี้ยงเลี้ยงครูจอมสกัดครูพี่จอมครูพี่เอ็มครูพี่เอ็มครูพี่โบเข้ามาสกัดโอ้โหออกออกนะรับประกันครูพี่เอ็มทำไงเตะโอ้โห ไม่เข้าอีกแล้วนะครับ พอดีว่าไม่ดูประตูเลยนะครับเตะอย่างเดียวนะครับส่งแล้วนะครับส่งลูกไปติดอยู่ที่ครูพี่หนาครูพี่จูเลี้ยงครูพี่จอมเตะนะครับเตะครูพี่ โอ้ครูพี่จูเตะนะครับเตะไปให้ครูพี่สาวครูพี่สาวส่งไปให้ใครครับส่งไปให้ใครครับโอ้ครูพี่สาวส่งไปให้ครูพี่บอลครูพี่บอลเตะเลยเตะเตะนะครับครูสีเหลืองครูพี่เพลินเอ้าครูพี่เอ้าครูพี่นาฏโอ้ครูพี่สุนะครับตอนนี้แย่งลูกของครูพี่สาวโอ้ยออกอีกแล้ว
ฟาวฟาวสีชมพูฟาว สีชมพูฟาว
สีชมพูฟาวอีกแล้วนะครับตา ครูพี่สุส่งบอลไปให้นะครับ อ่ากรรมการเป่านกหวีดนะครับ ใจเย็นๆบอกว่าใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับ อ่านะครับครูพี่สุนะครับส่งลูกไปส่งลูกไปบอลสกัดได้นะครับตอนนี้โอ้โหลูกหลุดออกไปแล้วนะครับตอนนี้ เล่นต่อได้เลยนะครับออกครูปาเจี๊ยบนะครับ ครูปาเจี๊ยบนะครับตอนนี้
เทียบระวังนะคะแรงดีนะคะยิงเข้าประตูไปแล้ว
ยิงนะครับโอ้โหครูพี่นาฏสกัดได้นะครับส่งไปส่งไปส่งไปครูพี่สาวเลี้ยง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 ไปเลี้ยงไปเลี้ยงไปโอ้โหโอ้โหครูพี่จอมสกัดได้ส่งแม่ให้ครูพี่บอลเตะเตะครูพี่แอมเลี้ยงเลี้ยงโอ้โหรีบเกินไปนะครับไอ้ยะ
ยิงลูกโทษยิงลูกโทษยิงลูกโทษได้แล้วหมดเวลา
พอจะรู้สาเหตุของการยิงไม่เข้ายังคะพี่เบล สีชมพูยิงไม่เข้าแน่นอนเลยฝั่งนั้นน่ะ
ตอนนี้ครูพี่สาวนะครับกำลังจะส่งลูกไปให้ใครตอนนี้กำลังมัดกางเกงให้อย่างดีนะครับกลัวจะหลุดนะครับโอ้ยเล็งส่งไปให้ส่งไปให้ครูพี่เทียนครูพี่เทียนสกัดโอ้ครูพี่จอมเตะเตะโอ้ลูกออกอีกแล้วนะครับ เราไม่ได้นับแต้มลูกออกนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเตะออกนักแรงนะครับ
แรงเจ็บใจอย่างแค่นี้
ตอนนี้ลูกอยู่ที่ครูพี่โจ้นะครับครูพี่โจ้
เปลี่ยนตัวได้หมดยกเว้นนายประตูนะคะเปลี่ยนตัว
อ่านะครับครูพี่โจ้เตะนะครับโอ้ครูพี่จอมเมืองนะครับเอาครูไม่เจ็บเตะนะครับออกอีกแล้วครับ
เดี๋ยวใครทำประตูก่อนชนะเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากเหนื่อยก็ยอมยอมค่ะ
ตอนนี้นักกีฬากำลังสาวเวลาเลยนะครับล้อออกแล้วนะครับ
ถ้าไม่อยากเหนื่อยนะคะก็ยอมหนึ่งข้างนะคะถ้าใครทำประตูก่อนจะเป็นฝ่ายชนะนะคะ
ครูพี่ใจส่งไปไปสู่ครูพี่โบนะครับครูพี่ยาจริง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 ไม่ถูกครูพี่ดาครูพี่ดาทำไงครูพี่ดาเตะเตะไม่เข้าเตะไม่เข้าครูพี่เอ็มครูพี่สาวครูพี่สาวทำไงครับครูพี่สาวส่งไปครูพี่เอ็มครูพี่เอ็มโอ้ครูพี่โบนะครับเตะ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 ครูพี่เอ็มไล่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 ตอนนี้นะครับไล่ไล่ไล่ครูพี่โบจริงโอ้ครูพี่โบจริงเอาเอาออกอีกแล้วนะครับเอาไม่เป็นไรนะครับโอ้ครูพี่สาวเตะไปครับเอาส่งนะครับครูพี่ดายิงครูพี่ดายังไม่ยิงนะครับครูพี่ดาโอ้เลี้ยง ตอนนี้ไปตกอยู่ที่ครูพิยาครูพิยาเลี้ยงเลี้ยงเตะส่งเอาออกอีกแล้วนะครับ
ประกาศนะคะประกาศน้องมอสป ห้าทับสามนะคะผู้ปกครองรอรับอยู่
เดี๋ยวหมดเวลานะครับยิงลูกโทษนะครับเดี๋ยว
ที่เต็นท์กองอำนวยการนะคะ
อ่าสูสีกันมากเลยนะครับ
น้องมอสนะคะป ห้าทับสามนะคะวงโย
อ่าตอนนี้ครูพี่ใจนะครับส่งโลกส่งโลกไปให้ครูพี่เทียนครูพี่เทียน
ผู้ปกครองมารอรับอยู่ ที่กองอำนวยการนะคะ
เตะกลับนะครับอ่าตอนนี้นะครับครูพี่โบกำลังส่งลูกไปให้ครูพี่ครูพี่สูรับได้เตะออกเลยนะครับ
น้องมอสนะคะน้องมอสป ห้าทับสามนะคะสายนาโอนะคะผู้ปกครองมารอรับอยู่ที่กองอำนวยการนะคะ น้องแบมด้วยนะคะน้องแบมสายนาโอนะคะ มาเจอผู้ปกครองที่กองอำนวยการได้เลยค่ะ
รถพยาบาลมารอข้างสนามแล้วนะครับเตะให้ดีนะครับโอ้ครูพี่สาวนะครับครูพี่สาวทำไงโอ้ครูพี่สาวยิงติดผ่านนะครับติดผ่านนะครับโอ้ลูกออกอีกแล้วพลาดไปนิดเดียวนะครับลูกนั้นนะครับ
สงสัยว่าน่าจะสองทุ่มแน่ๆนะคะคู่นี้
ไม่เข้าทางนั้นยิงไม่เข้า ไม่เข้าแน่นอน
ครูพี่นาส่งโลกแพ้ครูพี่สาวนะครับตอนนี้ครูพี่ยาเลี้ยงกำลังเลี้ยงเขานะครับโอ้ครูพี่สาวนะครับ ครูพี่ชูบอกว่าเหนื่อยจังแล้วนะครับตอนนี้เหนื่อยมากแล้วนะครับส่งลูกไปให้ใครนะครับดูนะครับครูพี่ชูเตะโอ้โหครูพี่เทียมสกัดได้ครูพี่หนานะครับครูพี่แอนเตะนะครับนางตะปูโอ้โหนางตะปูเยี่ยมมากนะครับสกัดเอาไว้ได้นะครับ
พี่ปูไม่น่าเลยถ้าพี่ปูยอมก็คือจบเกมแล้ว
โอ้โห ตอนนี้นะครับ ครูพี่แอนกำลัง จะส่งบอลไปนะครับ ส่งบอลไปให้กันนะครับตอนนี้ เอาครูพี่แอนลงนะครับโอเคโอ้โห พลาดไปอีกแล้วนะครับครูพี่ปูปัดได้นะครับ
หมดเวลา
หมดเวลานะครับ โอ้โหสีเหลืองเลี้ยงส่งโอ้ยคุณผู้ชมแล้วนะสีเขียวส่งครับสีเขียวสีเขียวครับโอ้ยลูกออกอีกแล้วครับโอ้ย ทำไปกับครูพี่จอมเข้าโรงพยาบาลนะครับ เลี้ยงดีๆนะครับ
หมอไม่รับหมอไม่รับ
ภาษาใต้บอกว่าแยกที่นั่งเมื่อกี้นะคะ
ตอนนี้สีชมพูส่งลูกนะครับโอ้ยสีฟ้าคือพี่สาวสกัดนะครับโอ้กำลังยิงนะครับ โอ้โหคือพี่หนาลงบอลนะครับโอ้สีเหลืองสีเหลืองคุณเทียมยิงนะครับสีฟ้ายิงสีชมพูสกัดได้ครับสีเขียวสีเขียวครับจะทำยังไงจะทำยังไงกูวิสุทธิ์เทออกเลย
ดูพี่สาวเตะลูกบอลนะเตะลูกบอลอย่าเตะลม
โอ้ยตอนนี้ส่งแล้วนะครับสีเขียวสีเขียวกำลังอยู่ที่สีเขียวสีเขียวส่งไปนะครับโอ้ตกที่ครูพี่หนาครูพี่หนาจะทำยังไงครูพี่หนาเตะครับครูพี่โบ ครูพี่โบเซฟไม่ได้นะครับนายประตู
โดนเตะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นไปเลยเตะไปเลย
นายประตูโดนเตะนะคะ
แขนส่วนตัวก็เตะไปเลยตอนนี้
ตอนนี้สีชมพูส่งลูกนะครับโอ้โหครูพี่หนาไม่ถูกลูกบอลนะครับ สีเหลืองนะครับเย่งโอ้สีเหลืองเย่งนะครับครูพี่หนากำลังเย่งเลี้ยงเลี้ยงเตะไม่ผ่านนะครูพี่โอมเข้าไปเซ็งเข้าไปเซ็งออกอีกแล้วนะครับ
เตะบอลนะคะอย่าเตะลมเตะบอลเตะบอล
เตะให้ดีนะครับอายุสี่สิบขึ้นทั้งนั้นนะครับ โอ้โหตอนนี้ครูลูกอยู่ที่ครูพี่ พี่จอมครูพี่จอมเลี้ยงนะครับครูพี่จอมเลี้ยงตรงตรงไปยังครูพี่เฟิร์นครูพี่เฟิร์นรับไม่ได้โง่ไปเจียนหยุดไปเจียนสกัดสกัดครูพี่เจียนครูพี่เจียนเลี้ยงครูพี่เจียนแล้วครูพี่อมทิ้งครูพี่อมออกนะครับโอ้โห
ฟังฟังกรรมการก่อนคุณพิเทียนให้กรรมการก่อนนะคะ
ใครจะไปลงยาดมยาหม่องได้
ตอนนี้นะครับ นักกีฬาขอยาดมเข้าเวทีได้เลยนะครับ ตอนนี้สีเหลืองส่งอ่าโอ้โหพี่โกนะครับคุณพี่สาวเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงโอ้โหครูพี่แอมนะครับจะทำยังไงครูพี่แอมส่งส่งแม่ครูบูครูพี่โอ๊ตเตะเตะครูพี่จอมสกัดโอ้ตอนนี้ครูพี่ออมเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงจะทำยังไงเลี้ยงส่งไปโอ้ย พลาดอีกแล้วครับ
เฉียดไปนิดเดียว
จอมจอมประตูอยู่นู้น
เฉียดไปนิดเดียวนะคะเฉียดไปนิดเดียว
จอม ประตูอยู่ทางโน้น
นายประตูบอกว่าพอแล้วนะครับขนาดอยู่นิ่งๆนะครับ
ใช่ใครยิงก่อนนะ
ตอนนี้ นะครับครูพี่สาวรับบอลนะครับกำลังเลี้ยงโอ้เลี้ยงเลี้ยงส่งไปให้ครูพี่แอม
กติกามีอยู่ว่านะคะ ลูกเดียวเกมค่ะลูกเดียวเกม
ออกอีกแล้วนะครับ
ยิงเลยพี่นะ
ตอนนี้ครูพี่ครูพี่นายยิงครูพี่นายยิงโอ้ยครูพี่นายยิงได้ครูพี่โอ้ยจับยิงยิงโอ้ยครูพี่ นายประตูเซฟไม่ทันนะครับโอ้โห นายประตู ดีนะที่เป็นนายประตูนะครับ ตอนนี้ครูพี่เทียนนะครับครูพี่เทียนร้อยครูพี่ยาครูพี่ยาโอ้ครูครูพี่ใจนะครับครูพี่ยา โอ้ตอนนี้ครูพี่ยาเชงนะครับเตะไปครูพี่จุ้ยครูพี่แกโอ้แต่ลูกบอลยิงโอ้ย พลาดอีกแล้วนะครับ ไม่ดูลูกเลยครับ ประตูนายประตูนะครับมั่วเสียหมดนะครับตอนนี้ครูพี่ใจส่งลูกไปนะครับอ่าครูพี่ยามงครูพี่โอ้ ตอนนี้ครูพี่จอมสกัดอีกแล้วนะครับโอ้ครูพี่หนานะครับครูพี่หนานะครับโอ้โหโอ้โหใช้ลีลาอย่างดีเลยนะครับ ลีลาเด็ดเลยนะครับสีเขียวครูพี่หนานะครับ
ครูพี่ใจก็มาเตะกันเปิด
สีฟ้านะครับได้สีฟ้า สีเหลืองนะครับเป็นผู้ส่งลูกนะครับก็กำลังเถียงกันอยู่นะครับว่าสีอะไรนะครับ
ไม่มีเวลานอกค่ะไม่มีการขอเวลานอก เล่นรวดเดียวเลยค่ะ
ตอนนี้ครูพี่จู้จะส่งลูกไปให้ใครนะครับส่งไปให้พี่จอมพี่จอมเตะเตะครูพี่จู้เตะออกอีกแล้วนะครับ คู่นี้จะหมดเวลาก็อ่าสองทุ่มนะครับคืนนี้นะครับตัดสิน ให้แข่งไปนะครับฝ่ายไหนเป็นลมก่อนก็ปรับแพ้เลยครับ ตอนนี้นะครับฝ่ายสีเหลืองคุณพี่เทียนนะครับกำลังจะส่งลูกนะครับ
รับมาดีนะคะ
ส่งลูกครูพี่เทียนส่งลูกไปให้ครูพี่หนาครูพี่หนาครูพี่เอ็มเลี้ยงเลี้ยงครูพี่จอมสกัดครูพี่จอมครูพี่เอ็มครูพี่เอ็มครูพี่โบเข้ามาสกัดโอ้โหออกออกนะรับประกันครูพี่เอ็มทำยังไงเตะโอ้โห ไม่เข้าอีกแล้วนะครับ พอดีว่าไม่ดูประตูเลยนะครับเตะอย่างเดียวนะครับส่งแล้วนะครับส่งลูกไปติดอยู่ที่ครูพี่นาครูพี่จูเลี้ยงครูพี่จอมเตะนะครับเตะครูพี่ โอ้ครูพี่จูเตะนะครับเตะไปให้ครูพี่สาวครูพี่สาวส่งไปให้ใครครับส่งไปให้ใครครับโอ้ครูพี่สาวส่งไปให้ครูพี่บอลครูพี่บอลเตะเลยเตะเตะนะครับครูสีเหลืองครูพี่เพลินเอ้าครูพี่เอ้าครูพี่นาฏโอ้ครูพี่สุนะครับตอนนี้แย่งลูกของครูพี่สาวโอ้ยออกอีกแล้ว
ฟาวฟาวสีชมพูฟาว สีชมพูฟาว
สีชมพูฟาวอีกแล้วนะครับตา ครูพี่สุส่งบอลไปให้นะครับ กรรมการเป่านกหวีดนะครับ ใจเย็นๆบอกว่าใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับ มานะครับครูพี่สุนะครับส่งลูกไปส่งลูกไปบอลสกัดได้นะครับตอนนี้โอ้โหลูกหลุดออกไปแล้วนะครับตอนนี้ เล่นต่อได้เลยนะครับออกครูปาเจี๊ยบนะครับ
ออกมาเจี๊ยบทีนี้
ครูปาเจี๊ยบนะครับตอนนี้
เทียบระวังนะคะแรงดีนะคะยิงเข้าประตูไปแล้ว
ยิงนะครับโอ้โหครูพี่นาฏสกัดได้นะครับส่งไปส่งไปส่งไปครูพี่สาวเลี้ยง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 ไปเลี้ยงไปเลี้ยงไปโอ้โหโอ้โหครูพี่จอมสกัดได้ส่งแหวกให้ครูพี่บอลเตะเตะครูพี่แอมเลี้ยงเลี้ยงโอ้โหรีบเกินไปนะครับไอ้ยะ
ไป
ยิงลูกโทษยิงลูกโทษยิงลูกโทษได้แล้วถึงเวลา
พอจะรู้สาเหตุของการยิงไม่เข้ายังคะพี่เบล สีชมพูยิงไม่เข้าแน่นอนเลยฝั่งนั้นน่ะ
ตอนนี้ครูพี่สาวนะครับกำลังจะส่งลูกไปให้ใครตอนนี้กำลังมัดกางเกงให้อย่างดีนะครับกลัวจะหลุดนะครับโอ้ยเล็งส่งไปให้ส่งไปให้ครูพี่เทียมครูพี่เทียมนะครับโอ้ครูพี่จอมเตะเตะโอ้ลูกออกอีกแล้วนะครับ เราไม่ได้นับแต้มลูกออกนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเตะออกนักแรงนะครับ
แหลนเจ็บใจอย่างเห็น
ตอนนี้ลูกอยู่ที่ครูพี่โจ้นะครับครูพี่โจ้
เปลี่ยนตัวได้หมดยกเว้นนายประตูนะคะเปลี่ยนตัว
อ่านะครับครูพี่โจ้เตะนะครับโอ้ครูพี่จอมเมืองนะครับ เอาครูไม่เจี๊ยบเตะนะครับออกอีกแล้วครับ
เดี๋ยวใครทำประตูก่อนชนะเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากเหนื่อยก็ยอมยอมค่ะ
ตอนนี้นักกีฬากำลังสาวเวลาเลยนะครับล้อออกแล้วนะครับ
ถ้าไม่อยากเหนื่อยนะคะก็ยอมหนึ่งข้างนะคะเพราะใครทำประตูก่อนจะเป็นฝ่ายชนะ
ครูพี่ใจส่งไปไปสู่ครูพี่โบนะครับครูพี่ยาจริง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 ไม่ถูกครูพี่นาครูพี่นาทำไงครูพี่นาเตะเตะไม่เข้าเตะไม่เข้าครูพี่เอ็มครูพี่สาวครูพี่สาวทำไงครับครูพี่สาวส่งไปครูพี่เอ็มครูพี่เอ็มโอ้ครูพี่โบนะครับเตะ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 ครูพี่เอ็มไล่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 ตอนนี้นะครับไล่ไล่ไล่ครูพี่โบจริงโอ้ครูพี่จริงเอาเอาออกอีกแล้วนะครับเอาไม่เป็นไรนะครับโอ้ครูพี่สาวเตะไปครับเอาส่งนะครับครูพี่นายิงครูพี่นายังไม่ยิงนะครับครูพี่นาโอ้เลี้ยง ตอนนี้ไปตกอยู่ที่ครูพิยาครูพิยาเลี้ยงเลี้ยงเตะส่งเอาออกอีกแล้วนะครับ
ประกาศนะคะประกาศน้องมอสป ห้าทับสามนะคะผู้ปกครองรอรับอยู่
เดี๋ยวหมดเวลานะครับยิงลูกโทษนะครับเดี๋ยว
ที่เต็นท์กองอำนวยการนะคะ
อ่าสูสีกันมากเลยนะครับ
น้องมอสนะคะป ห้าทับสามนะคะวงเรวดี
อ่าตอนนี้ครูพี่ใจนะครับส่งโลกส่งโลกไปให้ครูพี่เทียนครูพี่เทียน
ผู้ปกครองมารอรับอยู่ ที่กองอำนวยการนะคะ
อ่าเตะกลับนะครับอ่าตอนนี้นะครับครูพี่โบกำลังส่งลูกไปให้ครูพี่ครูพี่ฟูรับได้เตะออกเลยนะครับ
น้องมอสนะคะน้องมอสป ห้าทับสามนะคะสายนาโอนะคะผู้ปกครองมารอรับอยู่ที่กองอำนวยการนะคะ น้องแบมด้วยนะคะน้องแบมสายนาโอนะคะ มาเจอผู้ปกครองที่กองอำนวยการได้เลยค่ะ
รถพยาบาลมารอข้างสนามแล้วนะครับเตะให้ดีนะครับโอ้ครูพี่สาวนะครับครูพี่สาวทำไมโอ้ครูพี่สาวยิงติดผ่านนะครับติดผ่านนะครับโอ้ลูกออกอีกแล้วพลาดไปนิดเดียวนะครับลูกนั้นนะครับ
สงสัยว่าน่าจะสองทุ่มแน่ๆนะคะคู่นี้
ไม่เข้าแต่งั้นไม่เข้า ไม่เข้าแน่นอน
ครูพี่นาส่งโลกแพ้ครูพี่สาวนะครับตอนนี้ครูพี่ยาเลี้ยงกำลังเลี้ยงเขานะครับโอ้ครูพี่สาวนะครับ ครูพี่จู้บอกว่าเหนื่อยจังแล้วนะครับตอนนี้เหนื่อยมากแล้วนะครับส่งลูกไปให้ใครนะครับดูนะครับครูพี่จู้เตะโอ้โหครูพี่เทียมสกัดได้ครูพี่นานะครับครูพี่แอนเตะนะครับนายประตูโอ้โหนายประตูเยี่ยมมากนะครับสกัดเอาไว้ได้นะครับ
พี่ปูไม่น่าเลยถ้าพี่ปูยอมก็คือจบเกมแล้ว
โอ้โห ตอนนี้นะครับ ครูพี่แอนกำลัง จะส่งบอลไปนะครับ ส่งบอลไปให้กันนะครับตอนนี้ เอาครูพี่แอนลงนะครับโอเคโอ้โห พลาดไปอีกแล้วนะครับ ครูพี่ปูปัดได้นะครับ
หมดเวลา
หมดเวลานะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับครูพิยานะครับทำแต้มไม่ได้นะครับ โอ้โห ต่อไปนะครับตัวแทนของสีเขียวนะครับโดยคุณครูพี่เอมนะครับ อสอน วิชาคอมพิวเตอร์นะครับ เรามาดูนะครับว่าความแม่นของครูพี่เอมมันจะเจ๋งขนาดไหนนะครับ นายประตูของฝ่ายสีเหลืองก็คือพี่ ยิงไปโอ้โห ตอนนี้หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับอ่า คุณครูพี่เทียนนะครับเมื่อกี้เป็นนายประตูนะครับ ตัวแทนนะครับฝ่ายสีชมพูคือป้าเจี๊ยบนะครับ อันนี้วางแผนมาอย่างดีนะครับตัวเก่งนะครับเอาตัวเก่งลงมาเลย ตัวเก่งของสีชมพูนะครับ ป้าเจี๊ยบดูลูกให้ดีนะป้าเจี๊ยบ นายประตูของเราก็คือครูพี่สาวนะครับโอ้โห ยิงเข้าไปโอ้
ไม่ยอมกันเลย
เข้าไปแล้วนะครับสีชมพูนะครับ ตอนนี้สองประตูต่อหนึ่งแล้วนะครับ
ตอนคุณครู
ดูว่าครูประตูจะทำแต้มนะครับ
คุณครูพี่จู้กดดันมาก
กดดันนะครับตอนนี้กดดันนะครับ สีฟ้านะครับว่าจะเข้าไม่เข้าครูพี่จูยิงไปแล้วยิงไปโอ้ยปรากฏว่าไม่เข้านะครับ
อ่าลูกลูกที่สามนะคะ ลูกละสองร้อยค่ะเดี๋ยวรับหลังรายการ
ต่อไปนะครับ คุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณตัวแทนโดยคุณครูพี่ปูสีชมพูนะครับนายประตูสีเขียวครูพี่แอนนะครับดูที่คู่นี้จะเป็นยังไงจะยิงยิงไปโอ้โห ครูพี่แอนสกัดได้นะครับตอนนี้
บอลโลกอย่างนี้ไม่กล้าวันเลย ไม่กล้าได้บอลโรงเรียนอ่ะ
ตอนนี้นะครับ กำลังสูสีกันนะครับครูพี่สาวนะครับยิงโดยคุณครูพี่สาวนะครับ นายประตูนะครับคุณครูพี่เทียมนะครับ ครูพี่สาวยิงโอ้โห รอดได้เลยนะครับอ่า ตอนนี้ฝ่ายสีฟ้านำไปหนึ่งใช่ไหมนะครับ
อ่าตอนนี้เสมอแล้วนะคะสองประตูต่อสองนะคะ
เสมอกันนะครับสองประตูต่อสองนะครับ
อ่าลูกนี้ตัดสินนะคะใครจะกดดันอยู่ที่คนสุดท้ายค่ะลูกนี้ตัดสินนะคะ
ผู้พี่เทียนนะครับผู้พี่เทียนยิงไม่เข้านะครับโอ้โห
นะคะ อ่าลูกนี้ถ้าสีฟ้ากับชมอ่าสีฟ้าสีเขียว
สีฟ้านะครับตัวแทนสีฟ้าเนี่ย
ประตูได้ชนะไปเลยนะคะ
คนที่วิ่งแล้วไม่ได้นะครับต้องเปลี่ยนตัวคนที่ โอ้โหนะครับ ตอนนี้คือพี่โบนะครับ
ตอนนี้ความหวังอยู่ที่คุณครูพี่โบคนเดียวนะคะถ้าเข้าก็คือชนะเลยนะคะพี่ยาวไม่ได้กดดันพี่โบนะคะ
เป็นคนยิงนะครับ คือพี่เทียนนะครับเป็นนายประตูนะครับ
ลูกเดียวนะคะ
ขอบคุณพี่โบยิงไปแล้วโอ้
ชนะ
เข้าไปแล้วครับตอนนี้
อ๋อเหลืออีกหนึ่งลูกนะ
เหลืออีกหนึ่งลูกนะครับ เหลืออีกหนึ่งลูกใครจะเป็นผู้ยิงนะครับ ตอนนี้คือพี่ฟอร์มนะครับ ตอนนี้ครูพี่จอมเป็นผู้ยิงนะครับ นายประตูคือพี่เอ็มนะครับคือคือพี่เอ็มเซฟได้โอ้โห
ผลการแข่งขันสรุปมาแล้วนะคะสามประตูต่อสองนะคะ